ความเสี่ยงเลี่ยงได้โดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ รังนกเป็นอาหารสำหรับฟื้นฟูสุขภาพร่างกายที่เป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก แต่ปัจจุบันมีรังนกปลอมมาจำหน่ายในท้องตลาด แล้วเราจะมีวิธีเลือกรังนกแท้ได้อย่างไร
อุ้ย อะไรครับดอกไม้ครับ พวกเราเนี่ยตั้งใจรวมกันมาเยี่ยมคุณลอร่ายามแก่ชรานะครับ <laughs> ยามเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ
ใช่เลยครับ แล้วพวกเราทุกๆคนเนี่ยก็รวบรวมเงินกันไปซื้อรังนกมาเพื่อบำรุงสุขภาพของคุณลอล่าไงนะครับ
รอ
โอเคคุณลอร่า
ให้ไปแค่สองร้อยทำไมซื้อรังนกได้เยอะขนาดนี้
จอยรู้แหล่งผลิตครับ
ของปลอมหรือเปล่าเนี่ย
ของแท้แน่นอนเลยครับทำกันสดๆนี่ ขนนกยังติดมาเลย
นี่ไอ้จอย แกรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้ไอ้รังนกปลอมอ่ะมันมีขายอยู่ทั่วไป ถึงแม้ว่ามันจะไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ แต่มันก็ไม่ได้ช่วยบำรุงสุขภาพอะไรเลย รังนกแท้ที่มาจากนกนางแอ่นนะนะ มันจะมีเปอร์เซ็นต์โปรตีนสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นไอ้รังนกปลอมเนี่ย มันจะมีโปรตีนอยู่แค่ สองเปอร์เซ็นต์
รังนกปลอมในท้องตลาดนั้นทำมาจากยางคารายา แป้งข้าวเจ้า และน้ำมันปาล์ม โดยทำรูปร่างให้คล้ายรังนก ซึ่งมีขนอ่อนของนกปะปนอยู่ด้วย ทั้งนี้ยางคารายาที่นำมาผลิตเป็นรังนกปลอม มาจากต้นสุพรรณิกา มีถิ่นกำเนิดในอินเดีย โดยยางคารายามีสีขาว สีเหลืองอมชมพู จนถึงสีน้ำตาลเข้ม กลิ่นคล้ายน้ำส้มสายชู รูปร่างไม่แน่นอน ไม่ละลายน้ำ แต่ดูดซับน้ำและพองตัวคล้ายรังนก แต่คุณภาพสารอาหารนั้นเทียบกันไม่ได้เลยทีเดียว ทีนี้ก็เข้าใจแล้วใช่ไหมนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้ว
จอย ไปไหน
ไปจับนกนางแอ่น
รับผิดชอบค่ารังนกปลอมมาด้วย
สนับสนุนโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข